ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ผู้ใดมีหนี้เป็นทุกข์ อยากปลดหนี้ ให้ว่าคาถาบทนี้ สวดด้วยความศรัทธา แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น คาถาปลดหนี้ สวดด้วยความศรัทธาปาฏิหาริย์เกิด ในสมัยปัจจุบัน ในยุคข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ ใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้ นับว่าโชคดีมากๆ ค่ะ เพราะเราๆ ท่านที่ใช้จ่ายกันแบบเดือนชนเดือน หรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งบางทีก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาใช้ ให้เงินทองไม่ขาดมือ หรือแม้แต่นักธุรกิจระดับร้อยล้านพันล้าน ก็ยังมีหนี้ที่ต้องคอยไปสะสางค่ะ เนื่องจากว่าเราทุกคนเคยมีหนี้กรรมมาตั้งแต่อดีตชาติ ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา พอมาถึงชาตินี้จึงปรากฏว่าเกือบทุกคนต้องเสียเงินเสียทอง เสียทรัพย์สินไป โดยไม่ได้กลับคืนมาค่ะ เช่น มีผู้มาขอยืมเงินแล้วไม่เอามาคืน โดนลักทรัพย์ โดนอุบัติเหตุในทรัพย์สินทุกชนิดเสียหาย บางคนขายของโดยสินเชื่อ แล้วยังไม่ได้เงินคืน บางคนโดนโกงในเรื่องต่างๆ เป็นต้นค่ะ และเกือบทุกๆ คนทำบุญทำทานถวายพระมากมาย แต่ไม่เคยคิดที่จะนำเงินที่ได้มาใช้หนี้เก่าที่ติดค้างมาตั้งแต่อดีตชาติ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าหนี้จึงมาทวงคืนตามเวลา และจังหวะที่เหมาะสมของเขา ก็เลยเกิดเรื่องขึ้นว่า ทำไมเราเป็นคนถือศีลทำทาน แล้วยังมีเหตุการณ์โกงหนี้สินเกิดขึ้น ไม่เว้นแต่ละวัน ฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการปลดหนี้กรรม และอโหสิกรรมต่อกัน เจ้ากรรมนายเวรดังกล่าวตั้งแต่บัดนี้ และเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งแก่ตนเองและครอบครัว วงศ์สกุล ทางแอดมินจึงขอแนะนำคาถาปลดหนี้ให้กับทุกท่านได้ลองนำไปสวดด้วยใจศรัทธาค่ะ เป็นคาถาบริกรรมเพื่อปลดหนี้ต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติ พระคาถานี้ได้มาจากหนังสืออินตกเทพทำนาย และพระคาถามหาศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เชื่อว่าเมื่อทุกคนได้ปฏิบัติแล้ว ชีวิตจะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ให้สวดด้วยความศรัทธาจะบังเกิดปาฏิหาริย์ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลค่ะ ได้ติดหนี้ท่านเท่าใด เวลาใด ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ข้าพเจ้าขอปวารณาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมด และขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความสุขความเจริญของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเทอญ จากนั้นให้นั่งบริกรรมโดยถือเหรียญ 1 บาทไว้ในมือ เสร็จแล้วให้เอาเหรียญหย่อนใส่กระปุกหรือถ้วย ให้ทำทุกวันจนครบ 4 เดือน แล้วเอาเหรียญทั้งหมดไปทำบุญทำทาน ห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้ ให้ท่านทำตอนเช้าก่อนที่จะใช้เงินในทุกๆวัน คาถาบริกรรมปลดหนี้ให้ว่าคาถาหลวงปู่ทวดค่ะ คาถาปลดหนี้มีสินมีทรัพย์ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติ ภควา ยะถาพุทโมนะ ให้ผู้สวดพระคาถาอยู่ในอิริยาบถที่สบาย จากนั้นให้ผู้สวดนึกภาพของหลวงปู่ทวดไว้ตรงกลางระหว่างคิ้ว แล้วกล่าวว่า ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นเร็วเทอญ หลังจากนั้นให้ว่าพระคาถาพระสีวลีฉันข้าวค่ะ พระคาถาบทนี้ได้มาจากหนังสือสวดมนต์บารมี มงคลพระศิวะ เนื่องในวันวิสาขบูชา ณ หอเทพบารมีพระศิวะ Namo buddhāya siddhaṃ na jālīti prasiddhilābhā pasantā cittā saddhā honti piyaṃ mama. Sabbe janā bahūjanā sabbe disā samāgatā kālabhojanā vikālabhojanā āgacchāya āgacchāhi piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero sabbalābho nirantaraṃ tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi.
ให้สวด 3 จบ 5 จบ 7 จบ หรือ 9 จบ ถ้าสวดได้ 108 จบ จะพลิกดวงชะตาจากยากจนหรือตกต่ำ ให้กลายเป็นคนมั่งมีมั่งคั่ง ด้วยลาภยศเงินทอง ข้าวของ และโภคทรัพย์ จะเพิ่มพูนเนืองนอง มีกินมีใช้ไม่รู้หมด ไม่รู้สิ้น รวยไม่มีที่สิ้นสุด ท่องจนลูกศิษย์หมดหนี้ ธุรกิจรุ่งเรือง หรือบางคนยังเรียกว่าพระคาถาปลดหนี้ด้วยซ้ำไป ท่านผู้ฟังคะ เราขอแนะนำการดำเนินชีวิต โดยหลักอุอากะสะ หัวใจมหาเศรษฐี หากใครได้ปฏิบัติตามจะไม่มีวันจน คาถาหัวใจมหาเศรษฐี ให้สวดท่องทุกวันวันละ 5 จบ ก็จะร่ำรวยเงินทอง มีเกียรติยศชื่อเสียงขึ้นมาได้ การสวดท่องคาถาดังกล่าวข้างต้นอย่างเดียว จะทำให้เกิดผลดังที่กล่าวอ้างได้จริงหรือไม่ จึงได้ไปศึกษาค้นคว้า แล้วนำมาให้ทุกท่านได้รับฟังเพื่อเกิดความกระจ่าง ให้ใช้ชีวิตตามหลักหัวใจมหาเศรษฐี คาถาหัวใจมหาเศรษฐี เป็นหนึ่งในหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง รวมถึงการมีเกียรติยศชื่อเสียง โดยเป็นหลักธรรมที่มีชื่อเรียกเต็มๆ เป็นภาษาบาลีว่า ทิฏฐธรรมิกัตถสังวัตตนิกธรรมสี่ หรือที่เรียกกันย่อๆ ว่า ทิฏฐธรรมมิกัตถะ แปลว่า ธรรมที่พึงนำไปปฏิบัติ เพื่อประโยชน์สูงสุดในปัจจุบัน ซึ่งประกอบด้วยหลักธรรมอันเป็นสี่คำย่อสั้นๆ ที่สามารถจำกันได้ง่ายๆ นั่นคือคำว่า อุ อากะสะ อุ มาจากคำภาษาบาลีว่า อุฏฐานสัมปทา แปลว่า การถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร หรือขยันหา โดยต้องรู้จักขยันหมั่นเพียร และมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่การงาน ไม่เกียจคร้าน หนักเอาเบาสู้ รู้จักทำมาหากิน หรือประกอบอาชีพอย่างซื่อสัตย์และสุจริต หมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชีพหรือหน้าที่การงานของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีความเชี่ยวชาญในการทำงานมากยิ่งขึ้น ตลอดจนทำงานด้วยความมีสติ มีสมาธิ และมีปัญญา เพื่อให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จตามที่ต้องการ เช่น การได้เลื่อนตำแหน่งการงานที่สูงขึ้น การได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น การขายสินค้าหรือบริการให้ได้มากขึ้น อา มาจากภาษาบาลี ว่าอารักขะสัมปทา แปลว่าการรู้จักรักษาทรัพย์สินที่มีอยู่ให้ดี หรือขยันเก็บ โดยต้องรู้จักรักษาทรัพย์สินที่หามาได้ให้คงอยู่ และเก็บรักษาไว้ให้ปลอดภัย ไม่ให้เสียหาย ถูกทำลาย หรือสูญหาย รู้จักถนอมเก็บไว้ไม่ให้สิ้นเปลือง รู้จักซ่อมแซมให้ทรัพย์สินมีสภาพดี และรู้จักเสียดาย ไม่ทิ้งให้เสื่อมประโยชน์ไว้เฉยๆ ตลอดจนรู้จักการเก็บหอมรอมริบ และการออมเงิน มีความประหยัด รู้จักมัธยัสถ์ นอกจากนี้ยังรวมถึงการหลีกเลี่ยงอบายมุขทั้งหลาย ที่ทำให้เสียทรัพย์สินและเงินทอง กะ มาจากภาษาบาลี ว่ากัลยาณมิตตตา แปลว่าการมีเพื่อนหรือมิตรที่ดี หรือเลือกคบโดยเลือกคบแต่คนดีมีคุณธรรม สามารถแนะนำหรือชักจูงกันไปในทางที่ถูกต้องที่ควรได้ เป็นเพื่อนแท้ที่สามารถช่วยเหลือกันและกันในยามเดือดร้อนหรือคับขัน ไม่สร้างความเดือดร้อน เอารัดเอาเปรียบหรือเบียดเบียนกัน มีแต่ความหวังดี และคบกันอย่างจริงใจ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ที่สำคัญคือต้องไม่คบคนชั่วหรือคนพาลที่ชักชวนกันไปในทางที่ไม่ดี อันจะนำไปสู่สิ่งที่ผิดศีลธรรม หรือทำผิดกฎหมายในที่สุด สะมาจากภาษาบาลีว่า สมาชีวิตา แปลว่า การเป็นผู้ดำรงชีพได้อย่างสมดุลและเหมาะสม หรือเลือกใช้ โดยรู้จักประมาณการในการใช้ชีวิตเป็นไปตามอัตภาพ เลือกกินเลือกใช้อย่างพอเพียง ไม่ฝืดเคือง มีน้อยใช้น้อย มีมากใช้มาก ตามแต่สมควรแก่ฐานะทางการเงิน หรือรายได้ของตน ไม่ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ฟุ่มเฟือย หรือเกินความจำเป็นทำให้ต้องเป็นหนี้ นอกจากนี้ยังรวมถึงการดำรงชีวิตทางสายกลาง ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป หรือรู้จักความพอเหมาะพอดีด้วยตัวนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อถึงตรงนี้น่าจะสรุปได้แล้วว่า คาถาหัวใจมหาเศรษฐี คงเป็นเพียงหลักธรรมเพื่อไว้ใช้สำหรับการสวดท่องทุกเช้าวันละ5จบ คืออุอากาสะ เท่านั้นจึงจะเกิดผล แต่เป็นแนวทางที่ต้องน้อมนำไปปฏิบัติด้วย และนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตอย่างจริงจัง แน่นอนว่า หากผู้รับฟังสามารถนำหลักธรรมดังกล่าวไปปฏิบัติตามแล้วล่ะก็ ย่อมที่จะประสบความสำเร็จรุ่งเรือง อุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง และเกียรติยศชื่อเสียงตามมาอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังคะ การเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และเป็นปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินมาก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขัดขวาง เพราะเราอาจเคยโกหก หรือเอาเปรียบใครมาก็เป็นได้ค่ะ เป็นวิบากกรรม หาได้มาก็มีเรื่องต้องจ่ายไป ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น พบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน ซึ่งมาจากสาเหตุดังนี้ค่ะ 1. พันกรรมหนี้สินจะทำอย่างไร หนี้สินถือเป็นผลพวงของกรรมอย่างหนึ่งค่ะ อันเกิดจากกิเลสความต้องการในทางกามารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ เพราะความอยากได้อยากมี อยากเป็นเหมือนดังผู้อื่น จึงก่อให้เกิดความพยายามตะเกียกตะกาย ที่จะมีทรัพย์สินให้มากขึ้น โดยที่ไม่ได้สำรวจศักยภาพความสามารถในการหารายได้ ให้พอกับรายจ่าย จึงเกิดแต่ความทุกข์และกลายเป็นหนี้ในที่สุด 2. อย่าคิดที่จะเพิ่มหนี้สินอีก หากอยากเป็นคนดีต้องหยุดทำความชั่วเสียก่อน หากหยุดหนี้ฉันใด ก็ต้องหยุดสร้างหนี้สินฉันนั้น ถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตใบหนึ่ง ด้วยจำนวนเงินที่มากพอแล้ว ก็ไม่ควรไปสร้างหนี้เพิ่ม ให้กลายเป็นภาระพอกหางหมู หากพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นทางธรรม ก็คือลดความอยากลงเสีย หนี้ก็จะไม่เพิ่มขึ้น 3. ลดการใช้จ่ายเงินเกินความจำเป็น คนที่ประสบปัญหามีหนี้มาก ก็เพราะมัวแต่ปล่อยจิตใจให้ไหลไปตามความอยาก เพราะการซื้อหาด้วยอารมณ์ มากกว่าการซื้อหาด้วยเหตุผล จึงเป็นเหตุให้เป็นหนี้เป็นสินมากมาย ซึ่งไม่ได้ของสิ่งนั้นมาแล้ว ก็ใช่ว่าจะได้ใช้สอยอย่างคุ้มค่า ตามที่ซื้อไปหรือไม่ 4. หลีกเลี่ยงการหาอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่จะก่อให้เกิดหนี้ เช่น การใช้บัตรเครดิต เปรียบเหมือนถ้าคุณเป็นจอมยุทธที่ชอบท่องเที่ยวในยุทธภพ ต้องการเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม และให้สัญญากับตนเองว่าจะไม่ฆ่าหรือทำร้ายใคร แต่บังเอิญได้พกกระบี่อย่างดีที่สุดติดตัวไว้ อำนวยความสะดวกที่จะสังหารผู้อื่นได้ทุกเมื่อ เช่นนี้แล้ว ย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงการพลั้งเผลอฆ่าคนได้แน่นอน การใช้บัตรเครดิตเพื่อการใช้จ่ายที่ดีนั้น ควรใช้บัตรเครดิตเพียงใบเดียวเท่านั้น โดยมูลค่าบัตรจะต้องมีวงเงินอยู่ในขั้นต่ำที่สุด ที่สำคัญต้องสามารถรูดใช้ได้ไม่เกิน 25% ของรายได้ และแนวทางป้องกันหนี้บัตรเครดิตที่ดีที่สุด ก็คือการยกเลิกการใช้บัตรเครดิตไปเลย เพราะการมีบัตรเครดิตจะทำให้เราชะล่าใจ จับจ่ายซื้อของอย่างเกินความจำเป็น 5. มีการจัดสรรเงินทองอย่างเป็นระบบ เป็นข้อหนึ่งในหลักธรรมที่ว่าสมถชีวิตา หรือเลี้ยงชีพให้เหมาะสม โดยการแบ่งเงินรายได้ออกเป็นส่วนใหญ่ๆ เช่น เก็บเงิน 60% แล้วไว้ใช้จ่าย 40% วิธีนี้จะทำให้มีเงินเก็บที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ที่สำคัญหากเราได้รับเงินพิเศษที่นอกเหนือไปจากเงินรายได้ที่ได้รับตามปกติแล้ว ก็ควรนำเงินส่วนนั้นเก็บไว้เป็นทุนฉุกเฉินสำรองเอาไว้ เพราะเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน คุณก็จะมีเงินทุนสำรองไว้ใช้ในยามจำเป็น 6. ต้องชำระหนี้สิน ไม่มีใครหนีหนี้ได้พ้น ต่อให้เราหลบหนีไปไกลสักเท่าไหร่ ก็จะถูกตามทวง ตามเอาคืนได้สักวันหนึ่ง เพียงแต่การใช้จ่ายหนี้ต้องกระทำอย่างมีปัญญาด้วย สิ่งหนึ่งที่ควรพึงระลึกเอาไว้ ก็คือการชำระหนี้อย่างพอดี ควรผ่อนชำระหนี้อย่างเหมาะตามสัดส่วนที่ควรจะเป็น เพื่อที่จะได้เงินเหลือใช้ทำอย่างอื่นต่อไป การทุ่มใช้หนี้ทั้งหมดจนไม่มีเงินเหลือไว้กินไว้ใช้ ต่อยอดชีวิตให้เดินหน้าต่อไป ย่อมไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง แต่เราต้องแสดงเจตนาการใช้หนี้ให้ชัดเจน นอกจากนั้นแล้วก็ควรไล่ดูหนี้สินที่มีทั้งหมด ควรตรวจดูว่าตนเองมีหนี้สินอะไรบ้าง และแต่ละอย่างต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ เพื่อจะได้คำนวณค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนอย่างลงตัว ทั้งค่าใช้จ่ายเงินเก็บและเงินชำระหนี้
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ